Leaf Valley ทุกคนต้องบอกว่าครบทุกวงจรรวมที่เดียวนะจะเป็นที่พักกิจกรรมอาหารคาเฟ่เขามีหมดทุกอย่างคือ all in one ที่นี่ที่เดียว ใครมาเที่ยวที่เนี่ยไม่จำเป็นต้องออกไปที่ไหนเลย ไม่จำเป็นต้องออกไปกินข้าวที่อื่น ไม่จำเป็นต้องออกไปหากิจกรรมที่อื่นที่นี่มี เอ ที วี ยิงธนู zipline บันไดลิง โอ้โหขี่ม้าก็มีทุกอย่างครบจบที่นี่ที่เดียว แล้วก็บรรยากาศต้องบอกว่านี่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาป่าไม้ แล้วที่พักเขาจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งรีสอร์ทนะ ข้างในก็ดูดีมากๆอินดี้แอบไปดูแล้วเมื่อกี้ ทุกอย่างครบวงจรที่เดียวอยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆเลยที่ Leaf Valley ไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวเพื่อนฝูงแฟน พามาได้หมดเลย zipline นะ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี ไม่ใช่ว่ามันเป็นความอันตรายจนเด็กเล่นไม่ได้นะ ทุกคนใครพาครอบครัวพาลูกพาหลานมาเนี่ยสามารถเล่นได้ ความสูงเนี่ยจากน้ำก็จะประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม เมตร ไม่เกินนี้ แล้วก็ระยะทางจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดจบเนี่ยก็ประมาณ สามร้อย เมตร ไม่อันตรายชิลๆสามารถสัมผัสลมสัมผัสบรรยากาศได้ แล้วก็ บันไดลิงมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบ adventure เป็นฐานฐานเป็นฐานที่แบบว่าเป็น stage การเดินวนรอบฐานอย่างเงี้ยก็จะแตกต่างกันออกไป ใช้กำลังสมาธิและความคล่องตัวสูงมากนะ ทุกคนใครตัวเล็กก็จะอาจจะได้เปรียบนิดนึง ซึ่งเหมาะกับเด็กอยู่ความเห็นส่วนตัวของอินดี้เองคือฐานฐานแต่ละฐานเนี่ยเหมาะกับเด็ก เพราะว่ามันต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน คนตัวใหญ่อย่างผู้ใหญ่อย่างเราอาจจะแบบไม่ค่อยทะมัดทะแมงเท่าไหร่ ส่วนยิงธนูเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ทดลองอินดี้อยากให้มาที่ Leaf Valley เลย เพราะว่าเขาจะมีแบบเจ้าหน้าที่คอยสอนคอยบอก คอยแบบให้คำแนะนำว่ายิงยังไงให้ถูกต้องการจัดระเบียบท่าทางความปลอดภัยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือครบวงจรหมดทุกอย่างเลยครับ มากันเยอะๆวู้